สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4018 นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อำเภอคลองขลุง นะครับมี2สาขา นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน นะครับวันนี้เรานำเสนอกับ L4018 นะครับ ใบมีดคันบนนะครับ พร้อมผานพรวนนะครับเหมาะกับงานไร่มากเลยนะครับ เก็บงานนะครับมีเก็บสีชุดใบมีดคันบนนะครับแล้วก็ส่วน สีฝากระโปรงสีกระทะล้อนะครับ สีตัวรถเดิมๆนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ ใบมีดคันบนพร้อมผานพรวนนะครับเหมาะกับงานไร่มันมากเลยนะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับ40แรงม้านะครับระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ ใครที่ต้องการหา L40 ไว้ทำงานไร่นี่เหมาะมากเลยครับคานบนหรือลงนาก็ได้นะครับลูกค้าลงนาก็เหมาะนะครับ ด้านท้ายนะครับซีลล้อนะครับเดิมนะครับ ซ้ายและขวาไม่มีการถอดดุมล้อนะครับ ใบมีดคันบนพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาท กับ L4018 นะครับ ใบมีดคันบนนะครับ นี่สภาพเดิมๆเลยลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่550ชั่วโมงนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ 445,000 บาทนะครับกับ L4018 นะครับ นี่เลย ยางใหม่4เส้นนะครับ ลูกค้าเป็นยางดันลอปนะครับ ไม่มีด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 445,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ หรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ที่นะครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทะเบียนนะครับตค3362จังหวัดแพร่นะครับ 445,000นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า นะ L4018 สวยๆนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ